ที่สุดแห่งตำนาน นางร้ายตัวตึง ครองจอห้าวันรวด ครองตำแหน่งนางร้ายสุดฮอตของช่องสามเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับแพร์ พิชชาภา ที่มีผลงานออกมาให้แฟนๆ ชมถึงห้าวันรวด กับละครสองเรื่องสองรสที่แตกต่างกันสุดขั้ว อย่าง เนตรดาวจากสะใภ้สายสตรอง และพิมรตาจากที่สุดของหัวใจ เรียกว่าเล่นเอาสาวแพรถึงขั้นกุมขมับกับความยาก ติดตามละครสองเรื่องสองสไตล์ของแพร์ พิชชาภา เรื่องสะใภ้สายสตรอง ทุกวันจันทร์อังคารเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที และที่สุดของหัวใจ ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีทางช่องสาม